ช่อง bangpoo_Vintage ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม สำหรับ EP นี้ทางช่องก็จะมาเปิดสั่งจอง พระขุนแผนพรายกุมาร พระอาจารย์ดิเรกวัดหนองทรายให้พี่ได้บูชากันนะผม สำหรับพระขุนแผนพรายกุมาร รุ่นนี้จัดสร้างโดยวัดเถพายนะผม วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างก็เพื่อ สร้างศาลาการเปรียญและบูรณะภายในวัดเถพายจังหวัดสุพรรณบุรีนะผม พระขุนแผนพรายกุมาร รุ่นนี้ พระอาจารย์ดิเรกท่านเมตตาเขียนอักขระยันต์และก็อธิษฐานจิตปลุกเสกให้นะครับผม สำหรับพระขุนแผนพรายกุมาร รุ่นนี้พุทธาภิเษกมาแล้วทั้งหมด5วาระด้วยกันนะครับผม วาระที่1ปั๊มนำฤกษ์พร้อมอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยพระอาจารย์ดิเรกอนุตตโลในวันที่10มีนาคม2568ที่ผ่านมานะครับผม วาระที่2พุทธาภิเษกโดยพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบงในวันที่13มีนาคม2568ที่ผ่านมานะครับผม และก็ วาระที่3พุทธาภิเษกในวันที่14มีนาคม2568พุทธาภิเษกณธรรมอุทยานหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะผม อันนี้ก็จะมี หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโท หลวงปู่เวิร์นวัดบูรพาโคกเดือแล้วก็หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะผมร่วมพิธีพุทธาภิเษกในวันที่14มีนาคม2568นะผม สำหรับวาระที่4ก็ทำการพุทธาภิเษกในวันที่14มีนาคม2568เช่นกันนะผม โดยหลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็นนะผม พุทธาภิเษกให้นะผมในวันที่14มีนาคม2568สำหรับวาระที่5พุทธาภิเษกณวัดบ้านถ้ำอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะผม อันนี้พุทธาภิเษกกลางถ้ำนะผม หน้าศาลแม่บัวขี้ โดยมีพระอาจารย์อนุชา วัดโพราชบูรณะและก็ พระอาจารย์เพียววัดหัวรัง ร่วมปลุกเสกนะผมแล้วก็จะมีฤาษี สายคารวาส ร่วมพุทธาภิเษกด้วยทั้งหมด7ตนด้วยกันนะผม อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศพุทธาภิเษกกลางถ้ำณศาลแม่บัวขี้นะผมอันนี้พุทธาภิเษกตรงตามตำรานะผม ก็จะมีพระอาจารย์อนุชาวัดโพราชบูรณะและก็พระอาจารย์เพียว วัดบ้านหัวรังนะผมและก็ ฤาษีสายคารวาสร่วมพุทธาภิเษกด้วยทั้งหมด7ตนนะผมนี่เป็นลักษณะบรรยากาศ ในการพุทธาภิเษกกลางถ้ำนะผม สำหรับในวันนี้ผมก็จะมาเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่2รายการนะพี่นะผมบูชามาแค่2รายการนะผม รายการลังลุ้น กับลังนำเลิกผมไม่ได้บูชามานะผมบูชามาเป็นรายการจองนะครับผมเป็นรายการหลัก ก็คือผมบูชารายการที่2กับรายการที่3มานะผม รายการที่2ก็จะเป็นพระขุนแผนเนื้อกระยาสารทฝังตะกรุดทองคำ2ดอกนะผมนำเลิก จำนวนการจัดสร้างของรายการที่2 168 องค์ อันนี้รายการที่2ผมเปิดให้พี่ได้บูชากันเพียงแค่ 1,000 จัดส่งฟรีนะพี่นะสำหรับรายการที่2นะ อันนี้ฝังตะกรุดทองคำ2ดอกนะผมสำหรับรายการที่2นะ สำหรับรายการที่3ก็จะเป็นพระขุนแผนเนื้อกระยาสารทฝังตะกรุดเงิน5ดอก จำนวนการจัดสร้างของรายการที่3ก็599องค์นะผม รายการที่3ผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่550จัดส่งฟรีนะพี่นะ ผมมียอดมาน้อยนะผมก็คือยอดเท่านี้เลยครับเลยนะครับพี่ รายการที่2ผมมียอดมาแค่10องค์นะผมรายการที่3ผมมียอดมาแบ่งให้พี่แค่15องค์ สำหรับรายการที่2ก็มีพี่ๆ FC จองไปบ้างแล้วทั้งหมด3องค์นะผม ดังนั้น หมดชุดนี้แล้วก็หมดแล้วหมดเลยนะผม เพราะว่า2รายการนี้เป็นรายการหลักๆนะพี่นะ แล้วก็จำนวนการจัดสร้างก็สร้างน้อยนะผม สร้างน้อยมากครับผมสำหรับรายการที่2กับรายการที่3นะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของรายการที่2ครับผม ตัวอย่างรายการที่2นะผมก็จะเป็นแบบนี้นะพี่นะเป็นพระผงขุนแผนเนื้อกระยาสารท ฝังตะกรุดทองคำ2ดอกนำเลิกลุ้นเซอร์ไพรส์นะผม รายการนี้ก็ลุ้นเซอร์ไพรส์นะพี่นะ แล้วก็จำนวนการจัดสร้างของรายการที่2จัดสร้างเพียงแค่168 องค์เท่านั้นนะผม รายการที่2เนี่ยผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่ 1,000 จัดส่งฟรีนะพี่นะ พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะสั่งจอง พระขุนแผนพรายกุมารรายการที่2กับรายการที่3ก็สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะผม สำหรับ รายการที่2กับรายการที่3เนี่ยแพ็กเกจที่บรรจุ องค์พระขุนแผน ก็จะเป็นใส่โอ่งนะพี่นะ เห็นไหมครับพี่ ลักษณะตลับ จะไม่ได้ใส่ตลับ เหมือนตลับพระทั่วไปนะผมก็จะเป็นการบรรจุ ใส่โอ่ง ลักษณะแบบนี้ผมใส่โอ่งแบบนี้นะ เป็นลักษณะใส่โอ่งในแบบโบราณครับผม อย่างนี้ก็ให้พี่ได้ไปลุ้นเซอร์ไพรส์ด้วยนะผมสำหรับรายการที่2นี่นะ เป็นเนื้อผงกระยาสารทฝังตะกรุดทองคำ2 ดอกผมเปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่ 1,000 ครับผมจัดส่งฟรีรายการที่2เป็น นำเลิกลุ้นเซอร์ไพรส์นะพี่นะ ฝังตะกรุดทองคำ2 ดอก เป็นรายการจองครับผมเป็นรายการหลักๆเลยนะผมที่ผมบูชามานะ รายการที่3ก็จะเป็นพระขุนแผน ผง พรายกุมาร ตะกรุดเงิน5 ดอกลุ้นเซอร์ไพรส์นะผม สำหรับจำนวนการจัดสร้างรายการที่3ก็สร้างเพียงแค่599 องค์นะพี่นะ สำหรับรายการที่3ผมก็เปิดให้พี่ได้สั่งจองกันเพียงแค่550จัดส่งฟรีนะผมสำหรับรายการที่3นะ แล้วก็ลักษณะการแพ็คของรายการที่3ก็เช่นกันครับผม ลักษณะการบรรจุของรายการที่3ก็จะใส่โอ่งเช่นกันครับผม บรรจุลงใส่โอ่งแบบนี้นะพี่นะ จะไม่ได้ใส่ตลับกล่องเหมือนพระทั่วไปครับผมจะเป็นลักษณะ บรรจุใส่โอ่งนะผม ตามตำรับโบราณนะผมสำหรับรายการที่2กับรายการที่3พี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะบูชาทั้ง2รายการนี้นะ ผมมียอดมาให้พี่ได้สั่งจองกันจำนวนจำกัดนะผมจำนวนน้อยมากครับผมเพราะว่า ยอด จำนวนการจัดสร้างของรายการที่2กับรายการที่3นี่น้อยมากครับผมโอเคนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจที่อยากจะสั่งจองก็ สามารถติดต่อเข้ามาตามช่องทางที่ผมขึ้นให้ไว้ใต้คลิป ได้เลยนะครับผม ยังไงผมก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามทางช่องไว้ด้วยนะครับ